ผมสมชาติเกษมทรัพย์ครับ เอ่อเป็นเจ้าของกิจการขายลวดทองแดงอาบน้ำยา ใช้รถไฟฟ้า NIU รุ่น จี ที เอส เอาไว้เอาไว้บรรทุกของ สำหรับสำหรับวิ่งงานบรรทุกอย่างเดียว บรรทุกทีนึงก็เฉพาะบรรทุกนะของเนี่ยลวดทองแดงหนักๆเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบกิโล ต่อต่อครั้ง รวมคนขับคนขับประมาณร้อยโลอ่ะ <laughs> ก็ประมาณสองร้อยกิโลครับครับ ใช้น้ำมันมาก่อนใช้พวกเวสป้าใช้พวกเวฟอะไรพวกนี้ ซึ่งซึ่งถ้าวิ่งงานเยอะๆมันมันก็มันก็ไม่คุ้มนะค่าน้ำมันมันแพง นะมันมันต้องเติมน้ำมันเนี่ย ก็ไม่เคยนะคันแรกเลยเนี่ยเพราะว่า ดูดูดูแล้วเนี่ยนิวก็โอเคนะนิว ก็เป็นเป็นคันแรกเลยเป็นคันแรก มองดูว่านิวตอนเนี้ยมาตรฐานมันก็ดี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 มากเลยนะแล้วก็ ใช้งานมันตอนนี้มันก็ไม่จุกจิกอะไร ส่วนของระยะทางน้อยไปหน่อยใช้งานจริงบรรทุกจริงๆมันได้วันหนึ่งเนี่ยประมาณสักสักไม่เกินแปดสิบโลวิ่งจริงเลยบรรทุกจริงเลยอืมความเร็วมันไม่มีปัญหาอะไรมันได้แปดสิบอยู่แล้วความเร็วมันเพียงพอครับทีนี้ในเรื่องของการชาร์จต่อครั้งการชาร์จต่อครั้งนี้ผมจะใช้เวลาประมาณสักสี่ชั่วโมงถึงจะเต็ม ผมก็ต้องเลือกชาร์จเฉพาะตอนเลิกงานแล้วห้าโมงชาร์จทิ้งไว้เดี๋ยวสามทุ่มถอดแล้วพรุ่งนี้ก็วิ่งทั้งวันถ้าวันไหนเนี่ยเช้าวันไหนมีงานไกลก็วิ่งเช้าไปเสร็จปุ๊บมามาจอดชาร์จอีกสักอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็วิ่งบ่ายต่อได้นั่นแหละเราก็ใช้วิธีอย่างนี้ เที่ยวหนึ่งไปกลับก็ต้องมีสี่สิบโลนะถ้าไกลๆนะสี่ห้าสิบโลเลยนะรอบนึงเนี่ยแต่ก็มันก็ไม่ใช่มีแบบนั้นบ่อยๆซึ่งส่วนมากเราจะวิ่ง ขนส่งซะส่วนใหญ่อยู่แถวนี้ ตอนเย็นๆบ่ายๆเย็นๆเนี่ยจะวิ่งขนส่งเยอะเลย ขนส่งก็อยู่
ขนส่งแถวนี้
ใช่ใช่อยู่แถวนี้เพราะว่าผมขายขายต่างจังหวัดด้วยถูกถูกไกลสุดนู่น หนามแดงเทพารักษ์จากนี่นะหนามแดงหนามแดงบ่อยๆแล้วก็มี มีเรวดีซอยเรวดีอยู่ที่นนท์ก็มีก็มีอ่าต่อครั้งกลับมาก็ยังยังเหลืออยู่ยังใช้ได้ยังยังพอใช้อยู่ ไอ้ต่างมัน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 ต่างนะ เพราะว่าไฟฟ้า ไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง นะ ชาร์จแบตอย่างเดียว แต่ถ้าพวกที่เป็นเครื่องยนต์มันก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องมันก็ต้องเติมน้ำมันนะ เออมันก็ต่างกันอยู่ แต่ feeling ในการขี่มันก็ไม่แตกต่างหรอกไม่เหมือนกันเหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกันครับครับไม่แตกต่างมากเท่าไหร่ นิดหน่อย นิดหน่อย คนงานก็ปรับตัวนิดหน่อย ตัวผมก็มีขี่เล่นด้วย เอาขี่เล่นไปแถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ยขี่เล่นไปซื้อกาแฟซื้ออะไรบ้างอะไรเงี้ยคือคือเราขี่รถมาเยอะมันก็ไม่มีปัญหาหรอกเรื่องการปรับตัวในการเหมือนการเดินคันเร่งอะไรเงี้ยไม่เป็นไร ใช่ใช่ผมตั้งแต่เด็กแล้ว ผมชอบมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ปีนึงได้แล้วนะ ได้ไหมปีหนึ่งนะ น่าจะปีหนึ่งแล้ว มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ มีก็วันนั้นไปเหยียบ ใบคัตเตอร์ยางแตกเปลี่ยนยางมาเส้น <laughs> แทบจะไม่ต้องดูอะไรมันเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรมันเลยอ่ะมันก็ชาร์จแบตแล้วก็ขี่ชาร์จแบตแล้วก็ขี่แค่นั้นเอง <laughs> ก็ล้างเหมือนรถทั่วไปนะ ใช่ใช้สายยางอะไรอย่างเงี้ยเอาแชมพูผสมน้ำเช็ดล้างมันแล้วสายยางฉีดก็ก็ไม่มีปัญหาอะไร มีบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับลุยลุยหนักๆนะ ก็คือหน้าฝนทั่วไปก็ถนนเปียกๆแฉะๆมันก็ก็ขับไปก็ไม่เป็นไร ใช่ มันไม่ควรที่จะไป <laughs> ถูกถูก รถไฟฟ้าณวันนี้มันก็ก็ก็น่าใช้อยู่ ไม่ต้องกังวลอะไร มันก็ไม่มีปัญหาอะไร มันก็ขี่เหมือนเหมือนรถน้ำมันนี่แหละ เพียงแต่ว่าต้องวางแผนการเดินทางการใช้งานเท่านั้นเอง ไม่มีไม่มีปัญหาอะไร ผมว่ามันดีกว่าสะดวกกว่านะ มันจะเสียเวลาแค่ตอนชาร์จแบตเท่านั้นเอง แล้วกับระยะทางที่วิ่งแค่นั้นเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ถ้ามีมีงานที่วิ่งไกลอย่างหนามแดงอย่างเงี้ย คืนเนี้ยเราชาร์จเต็มไว้แล้วเนี่ย เราวิ่งไปไกลๆรอบหนึ่งกลับมา เราจะใช้ระยะตอนเอ่อเวลาตอนเที่ยง พักเที่ยง แล้วก็ชาร์จประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วก็ใช้ต่อใช้ต่อได้ ถ้าไม่มีไม่มีวิ่งระยะไกลๆ วิ่งระยะใกล้ๆ หรือหรือเราผมจะส่งแถววรจักรคลองถมแถวเนี้ยนะ ส่งขนส่งใกล้ๆ ไม่ไกลจากที่เนี่ย มันก็ใช้ได้ทั้งวันน่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แค่นั้นเอง ตอนนี้เฉพาะมอเตอร์ไซค์ที่ส่งของเนี่ยที่เป็นรถไฟฟ้าคันหนึ่งหลักๆเลย แล้วก็สำรองก็คือจะมีรถเวฟแล้วก็มี ที ที เอ็กซ์ ก็ก็นิดๆหน่อยๆแต่หลักๆจะใช้ไฟฟ้า ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์จะใช้ไฟฟ้าตลอด มันประหยัดไง มันไม่ต้องไปเติมน้ำมัน เอามาแทนคันเก่าด้วยแหละ ไอ้คันเก่ามันเป็นรถน้ำมันไง รถพวกเวสป้าอะไรพวกนั้นไง ที่มันทุกเยอะๆตั้งใจที่จะซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยมาแทนคันนั้น แล้วก็เอามาวิ่งงานอย่างเดียวเลย มันก็ใช้ได้ทดแทนกับคันเก่าได้เลย แล้วก็ทุกของได้น้ำหนักได้อะไรได้ความเร็วได้ก็โอเค โอ้อัตราเร่งดี ไม่มีปัญหาเลยอัตราเร่งดี ความเร็วก็ได้ มันอยู่ในอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นที่น่าพอใจนะไหนเดิมๆนะเดิมๆไม่ได้ทำอะไร ซื้อมายังไงก็ใช้อย่างนั้นเลย ใส่ตะแกรงเข้าไปอย่างเดียว <laughs> จำไม่ได้แต่คงจะ โอ้เยอะแล้วนะ วิ่งทุกวันนะปีนึงแล้วอะเยอะละเยอะละ ชื่อร้านทรงศักดิ์มอเตอร์ อยู่ถนนบรรทัดทอง ปากซอยจุฬาสิบแปดนะเออจำหน่ายเกี่ยวกับลวดทองแดงอาบน้ำยาสำหรับงานอุปกรณ์ไฟฟ้า ซ่อมไฟฟ้า ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าเกี่ยวกับงานพันมอเตอร์อะไรพวกนี้ แม้แต่ฮับมอเตอร์ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ต้องใช้ลวดทองแดงผมแหละครับ <laughs> เปิด แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น จันทร์ถึงเสาร์ ศูนย์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า โทรหาได้เลยครับ ขอบคุณครับ เฉพาะบรรทุกนะของเนี่ยลวดทองแดงหนักๆเนี่ยประมาณสักร้อยหกสิบกิโลต่อต่อครั้ง รวมคนขับคนขับประมาณร้อยโลอ่ะ <laughs> ก็ประมาณสองร้อยกิโลครับครับวิ่งทุกวันอ่ะน่าจะปีนึงละมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ